ความยุ่งจะน้อยกว่าเมื่อกี้ เพียงแต่ว่าอย่างเมื่อกี้เราจะรู้ว่าฐานมันคืออะไร แต่มันมีหลายฐานเฉย แต่พอ ห้าจุดแปด เนี่ย ถ้าจะเขียนฐานของมันเนี่ย น่าจะเกี่ยวข้องกับฐานเป็นเลขอะไร ศูนย์จุดสาม โอเคนะอ่ะ อย่างนี้เรายังไม่แน่ใจหรอกเพราะว่ามันเป็นทศนิยมตั้งห้าตำแหน่งเนี่ยแล้วตัวเลขก็เยอะๆเนี่ยแต่ถ้าเราดูอย่างเงี้ยสามส่วนสิบมันคือสามส่วนสิบทั้งหมดกำลังสี่แสดงว่าแต่ถ้าดูตัวฐานที่มันคือสามสิบคือศูนย์จุดสามนะ มันคือศูนย์จุดสาม แต่อันนี้มันมีลบศูนย์จุดสามด้วยจริง เราจะยังไง นึกออกไหม เออ ถ้าเราเจอฐานลบนะ เอายกตัวอย่างกรณีที่เป็นฐานเป็นจำนวนเต็มแล้วกันอย่าง ลบสามอย่างเงี้ย ลบสามกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เก้าอ่ะใช่เป็นเก้าเฉยๆด้วย เอาถามใหม่แล้วถ้าสามกำลังสองอ่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เก้า ค่าเท่ากันไหม ค่าเท่ากันแสดงว่าถ้าฐาน เป็นลบแล้วยกกำลังที่เป็นเลขคู่เนี่ย มันจะเท่ากันกับฐานที่เป็นบวกแล้วยกกำลังที่เป็นเลขคู่เนี่ยจะเท่ากันได้ ดังนั้นถ้าถ้าฐานเป็นลบ ยกกำลังเป็นเลขคู่เราสามารถเป็นฐานเป็นบวกได้ แต่ อันนี้ไม่ใช่ถูกไหม แต่ว่าถ้าฐานเป็นลบแล้วกำลังเป็นเลขคี่นะเราเปลี่ยนฐานเป็นบวกนี้ไม่ได้นะ อ่าแต่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย เอาครูเขียนทีละขั้นก่อนนะอันนี้มันคือ ศูนย์จุดสามกำลังสี่ แต่ตัวนี้ ศูนย์จุดสาม ยกกำลังสี่ยกกำลังเลขคู่ถูกไหม ถ้ายกกำลังเลขคู่เนี่ยฐานจะเป็นบวกหรือฐานจะเป็นลบ ค่ามันเท่ากัน มันสามารถเปลี่ยนได้ถามว่าเปลี่ยนทำไมเปลี่ยนเพื่อให้เหมือนกับเพื่อนเขา โอเคเพราะถ้าไม่เปลี่ยนมันมันฐานคนละฐานกันไงเพราะฐานคนละฐานมันคำนวณกันไม่ได้ ถ้ายกกำลังเป็นเลขคู่ฐานจะเป็นบวกหรือจะเป็นลบเนี่ยค่ามันเท่ากันมันสามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเพื่อให้เหมือนกับเพื่อนเขาเอาทีนี้มาดูตรงนี้กัน ไอ้ตรงนี้ครูเขียนนี้ก่อนนะ ปัญหาคือ ไอ้ตรงลบศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่สามเนี่ย เฉพาะตัวนี้นะเฉพาะตัวนี้เราอยากจะเขียนให้เป็นเลขยกกำลัง เลขทศนิยมเราจะเขียนเป็นเลขยกกำลังได้ยังไง ลบตัวนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นสองร้อยสี่สิบสาม ทศนิยมห้าตำแหน่งก็ต้องมีหนึ่งแล้วก็มีศูนย์ห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า ต่อมาเมื่อกี้ครูไปเช็คแล้วว่าสองร้อยสี่สิบสามเนี่ยมันก็คือสามกำลังห้า โอเคส่วนไอ้ตรงหนึ่งแล้วมีศูนย์ห้าตัวเนี่ยถ้ามีศูนย์ห้าตัวมันก็คือสิบกำลังห้า มีลบนี้ถูกไหม อ่ะลบลบแค่แปะไว้ก่อนถูกไหม ถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะเขียนใหม่ว่าเฮ้ยถ้ามันยกกำลังห้าทั้งคู่อย่างเงี้ย เราก็เขียนอย่างนี้ก็ได้นี่นะ ฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็จะเขียนเป็นลบตรงนี้แปะไว้ก่อนเฉยๆปั๊บอ่ะโอเคแล้วสามตัวสิบก็คือศูนย์จุดสาม แล้วยกกำลังห้าแต่ทีเนี้ยถ้าเราเขียนแบบนี้ ลบต่างหากแล้วก็มาเป็นศูนย์จุดสามกำลังห้าเนี่ยมันจะไม่เหมือนเพื่อนถูกไหม ถ้าสมมติเราลวกแบบนี้ ลบคูณกันห้าครั้งคำตอบยังเป็นลบอยู่ไหม ยังเป็นลบอยู่แสดงว่าเขียนนี้ดีกว่ามันจะได้เหมือนเพื่อนเขา แต่เราจะเปลี่ยนตัวเนี้ย ให้เป็นตัวนี้ แต่ มันมียกกำลังสองซ้อนอยู่ข้างนอกนี่ครูเขียนยกกำลังสองตรงนี้ล้อไว้ก่อนถูกปะแล้วไอ้ตัวข้างในตรงเนี้ยเอาตรงนี้ไปใส่เลย นี่ โอเค ไม่งงกันเนาะ ไม่งงเอาทีนี้ฐานก็เหมือนเพื่อนกับเขาแล้วอันนี้ก็จะเป็นเลขยกกำลังที่ห้ายกกำลังซ้อนกับเลขสอง สองก็ต้องคูณกันก็จะกลายเป็นฐาน ศูนย์จุดสาม ยกกำลังสิบ มันคือการจัดรูปให้ฐานมันเหมือนกัน ซึ่งฐานเหมือนกันแล้วถ้ามันคูณกันหารกันฐานเหมือนกันเอาฐานที่เหมือนกันนั่นแหละ เขียนรอไว้ แล้วก็คิดด้วยกันทั้งสามตัวเลยนะมีสิบมีสี่มีห้า เลขยกกำลังอันไหนที่มันเป็นตัวคูณเนี่ยข้างหน้าเขาก็คั่นด้วยบวกเลขยกกำลังไหนที่เป็นตัวหารชี้กำลังเขาก็ต้องคั่นด้วยลบแล้วก็คิดเลขเอา สิบสี่ สิบสี่ลบห้ากลายเป็นเก้า โอเคจบ คิดว่าข้อเนี้ย น่าจะเป็นเลขยกกำลังแต่เป็นฐานอะไร เดาถูกไหม เดาไม่ถูก ถ้าถ้าอย่างนั้น ตัวข้างในเราต้องเปลี่ยนนะถ้างั้นเดี๋ยวครูเขียน วงเล็บ ข้างนอกไว้ก่อน เขียนวงเล็บข้างนอกไว้ก่อนแบบนี้ แล้วครูไปใช้แบบแบบเมื่อกี้ที่ที่เราเข้าใจนะอย่างเช่น ศูนย์จุดศูนย์สี่ มันก็คือสี่ ส่วนหนึ่งร้อยถูกไหม ยังไม่มีเครื่องหมายลบนะก็ก็ก็ไม่คิดอะไรมาก สี่มันคือสองกำลังสองทีนี้พอเป็นพวกสิบร้อยพันเนี่ยตัวชี้กำลังเขาก็คือนับตัวศูนย์ได้เลย ศูนย์มีสองตัวก็คือสิบกำลังสอง แล้วพอเจอสองกำลังสองกับสิบกำลังสองเขาก็รวบแทนที่จะเขียนสองสองครั้งถูกปะเขาจะเป็นวงเล็บครอบเลยแล้วยกกำลังสองแบบนี้ แล้วสองส่วนสิบเนี่ยมันก็คือ ศูนย์จุดสอง แล้วก็ยกกำลังสอง แสดงว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ ที่อยู่ข้างในตรงเนี้ยเราต้องเขียนว่า ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสอง ทีนี้มาดูข้างหลังมั่ง เขามีลบนะถ้าเขามีลบนะแล้วก็เขียน เขียนลบไปก่อน ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม อ่าแล้วก็เป็นสามสอง ฉะนั้นตรงเนี้ยเอาลบแปะไว้ก่อนนะแล้วก็เป็นสามสอง อันนี้มีทศนิยมห้าตำแหน่งถูกไหมถ้ามีห้าตำแหน่งก็ต้องมีหนึ่งแล้วก็ศูนย์อยู่ห้าตัว สี่ห้า ลบตรงนี้แปะไว้ก่อน เมื่อกี้เช็คแล้วเช็คให้ดูอีกทีหนึ่ง สอง หนึ่งสองสองหกสิบสอง สองแปดสิบหกสองสี่แปดสองสองสี่มีสองมีห้าตัว ยังไงตัวสามสิบสองคือสองกำลังห้าส่วนข้างล่างอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้ามีศูนย์อยู่ห้าตัวก็เป็นสิบกำลังห้า แล้วก็เหมือนเดิมอ่ะ แทนที่จะเขียนกำลังห้าทั้งคู่ก็เขียนนี้เลย แล้วก็เป็นลบด้วยศูนย์จุดสองกำลังห้า ถ้าเขียนอย่างเงี้ยคือลบเราแปะไว้เฉยๆข้างหน้า ลบเราเขียนไว้แปะเฉยๆให้รู้ว่าข้อเนี้ยมันเป็นลบถูกไหมส่วนไอ้ตัวเลขข้างหลังนี่ก็คือเป็นส่วนของตัวเลขเฉยๆคำตอบของคุณต้องเป็นลบนะ แล้วให้เราดูว่าเขียนให้เขียนให้มันง่ายกว่านี้ได้ไหม ลบตรงนี้ไปอยู่กับตรงนี้ได้ไหม ให้เราดูอย่างนี้ คำตอบต้องเป็นลบแล้วเราเขียนแบบเนี้ยคำตอบยังเป็นลบอยู่หรือเปล่า ยังเป็นลบอยู่แสดงว่าเขียนนี้ได้ ก็แสดงว่าตัวเนี้ยเราก็เขียนเนี่ยไอ้ตัวโจทย์เนี่ยเราก็ต้องเขียนอย่างเงี้ยอยู่ข้างในตรงเนี้ย นี่ ยังไม่ต้องคิดมากว่าฐานนี้ไม่เหมือนกันนะหน้าที่เราคือ กำลังที่มันซ้อนกันอยู่เนี่ยเอามาคูณกันให้เสร็จก่อน ดังนั้นตัวข้างหน้าเนี่ยมันคือ ศูนย์จุดสอง สองนี้ก็คูณกันไปนะก็กลายเป็นลบสิบสี่ อันนี้จะเป็นฐานเป็นศูนย์ลบศูนย์จุดสอง ยกกำลังที่มาซ้อนกันก็คูณไปก่อนเป็นยี่สิบห้า พอมันเป็นเลขยกกำลังที่หน้าตาพื้นฐาน คือหนึ่งฐานกับหนึ่งชี้กำลัง โอเคค่อยไปดูเพื่อนๆถ้ามันยังไม่ใช่หน้าตามาตรฐานเนี่ยจัดการตัวมันเองให้มันง่ายสุดก่อน ฐานมันเหมือนกันเพราะตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเป็นบวกถูกปะ เอาครูถาม ตัวข้างหน้าหรือตัวข้างหลังที่เราสามารถเปลี่ยนมันได้ ข้างหน้าเพราะชี้กำลังมันเป็นเลขคู่ ตัวนี้มันทำอะไรไม่ได้จริงๆตัวที่เปลี่ยนได้คือชี้กำลังที่เป็นเลขคู่ฉะนั้นฐานเนี่ยอยากจะเป็นบวกเป็นลบได้ไม่เป็นปัญหา เพื่อที่จะได้คำนวณกับเพื่อนเขาได้ คำนวณกับเพื่อนได้แล้ว ถ้าคำนวณกับเพื่อนได้แล้วฐานเหมือนกันแล้วโอเคเราเขียนฐานเหมือนกันรอไว้ แล้วก็ชี้ก็มันคูณกันชี้กำลังก็ต้องเอามา รวมกันโอเคก็ได้คำตอบแหละ เอาเป็นเลขอะไรแล้วเนี่ย สิบเอ็ด จบ อืม โอเค เอาครูถามครูถามเรา ถ้าดูเท่าที่ตาเห็น มีฐานอะไรเกี่ยวข้องกับข้อนี้มั้ง เอาเท่าที่เขาเขียนเลยก็จะมีสองแน่ๆก็มีลบสามถูกไหม แล้วก็มีสิบสองถูกปะ ซึ่งดูแล้วมันไม่เกี่ยวกันถูกไหม แต่จริงๆคืออย่างนี้ เนี่ยสองกำลังสิบสองกำลังสิบถือว่าเบสิกสุดแล้ว ส่วนลบสามกำลังหกเนี่ย เราก็รู้สึกว่าถ้าเจอฐานที่เป็นลบเราเราไม่ชอบ เผอิญว่ากำลังเป็นเลขคู่ลบคูณกันหกครั้งเนี่ยคำตอบเป็นบวกแน่ๆแสดงว่าเขียนเป็น สามกำลังหกได้ปัญหาคือตรงนี้ คือถ้าดูด้วยตาเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับเพื่อนๆ แต่สิบสองนะถ้าแยกตัวประกอบสิบสอง ก็แยกตัวประกอบเอา มีสองสองตัวถูกไหม จากนั้นสิบสองมันคือสองกำลังสองคูณกับสาม เราก็เปลี่ยนเลขสิบสองตรงเนี้ย เป็น สองกำลังสองคูณกับสาม เมื่อกี้ตอนแรกเท่าที่เห็นจากโจทย์เอาเท่าที่เห็นจริงๆอ่ะมันมีสองลบสามก็สิบสองซึ่งสิบสองดูแล้วไม่เกี่ยวข้องกับเพื่อนๆแต่ถ้าเราไปเขียนสิบสองให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังโดยการแยกตัวประกอบแล้วได้อย่างนี้มาปุ๊บเนี่ย เฮ้ยมันเกี่ยวข้องเต็มๆเลยนี่ ข้างบนต้องทำอะไรไหมข้างบน ข้างบนทำอะไรไม่ได้เพราะฐานคนละตัว ข้างบนทำไม่ได้ค้างไว้ก่อน ข้างล่างทำอะไรได้บ้างเอ่ย อ่าถูกต้องใช่เลย กระจายตัวข้างนอกเข้าไปข้างใน เข้าไปทำอะไรเอ่ย คูณอ่ะงั้นคูณนะ สองกลายเป็นกำลังหก อ่าสามก็เป็นกำลังสามนี่ไงก็จะได้ตัวเลขอยู่สองกลุ่มนะถ้าเป็นตัวเลขสองกลุ่มนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะเลยนะ ถ้าเป็นฐานสองอ่ะก็เอาสิบกับหกมาลบกันถ้าเป็นฐานสามก็หก กับสามมาลบกันเพราะมันหารกันก็จะกลายเป็นสองกำลังสี่ คูณสามกำลังสาม อ้าวเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเราดูเนี่ย เลขยกกำลังเนี่ยตัวฐานที่เราคุ้นเคยก็คือพวกฐานสองฐานสามฐานห้าฐานเจ็ดฐานที่มันเป็นจำนวนเฉพาะนะเนี่ยไอ้สามสามยกกำลังสิบเอ็ดเนี่ยก็เก็บไว้เลย ไม่มีปัญหา แล้วก็เหมือนข้อเมื่อกี้แหละไอ้ตรงลบห้ากำลังแปดเนี่ย เราจะเขียนเป็นเป็นห้ากำลังแปดเลยก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ไอ้สองตัวเนี้ยจะมีปัญหาแหละเพราะฐานจะเยอะถูกปะ ทีนี้ปัญหาคือไอ้ตัวข้างล่างเอาแยกกันก่อน ตรงนี้คือที่อยู่ของลบสิบ ตรงนี้คือที่ของสิบแปด ลบสิบไม่เขียนเดี๋ยวหน้าตาตรงลบสิบจะเปลี่ยนอันนี้ก็จะเป็นวงเล็บ ยกกำลังห้านี่ นี่คือสิบแปดกำลังสี่ตรงนี้สิบแปดไม่เขียนเขียนกำลังสี่รอไว้ ลบสิบเขียนง่ายลบสิบเขียนง่ายมันคือลบสองคูณกับห้า ส่วนสิบแปดอ่ะถ้าไม่แน่ใจ ไปแยกตัวประกอบ สามหกสิบแปด สามสองหกอ๋อ สิบแปดมันคือสองคูณด้วยสามกำลังสองนี่ ไอ้ข้างบนน่ะโอเคแล้วแหละไม่มีปัญหาหรอกเพราะฐานมันเป็นเลขเลขธรรมดาธรรมดาคูณอยู่แล้ว นะก็เขียนรอไว้แหละสามกำลังสิบเอ็ด คูณกับห้ากำลังแปด และเหมือนเดิม มียกกำลังซ้อนอยู่เดี๋ยวกำลังเนี่ยต้องเข้าไปกระจายเข้าไปข้างในนะ เป็นลบสอง ยกกำลังเอาห้าเข้าไปนี่ แล้วก็คูณกับห้าก็ต้องยกกำลังห้า ส่วนนี้ กำลังหนึ่งนะสี่ที่อยู่ข้างนอกก็ต้องเข้ามาคูณกับชี้กำลังเขาก็เป็นสองกำลังสี่ สามนี่ก็สี่คูณสองก็กลายเป็นแปด โอเคเจออยู่สามฐาน คือฐานสามฐานห้าแล้วก็ฐานสอง มีตรงไหนที่ดูแล้วน่าจะต้องเปลี่ยนมัน คิดว่าจะเปลี่ยนตรงไหนเปลี่ยนตำแหน่ง A หรือเปลี่ยนตำแหน่ง B เปลี่ยนตำแหน่ง B ถูกต้องเพราะกำลังเป็นเลขคู่มันจะเปลี่ยนได้ อ่า ถ้าอย่างนั้นครูไม่เขียนบรรทัดใหม่เปลี่ยนตรงนี้เลยนะ ฐานกำลังเป็นเลขคู่เนี่ย จะเขียนเป็นบวกหรือเขียนเป็นลบก็ได้ ทำเพื่อให้มันคิดกับเพื่อนได้ ฐานสามมีแล้วนะ เอาตัวเนี้ย ขึ้นไปคิดกับเขา อยู่คนละบรรทัดกันแล้วขั้นได้ลบ อ่ะ ห้าตัวนี้ก็อยู่นี้แล้วเอาง่ายๆคือตัวตัวเนี้ยมันเยอะกว่าข้างล่างถูกไหมมันอยู่บรรทัดเนี้ยดีแล้ว แล้วก็ตัวเนี้ยมันตัวหารตัวหารก็อยู่บรรทัดก็ขึ้นไปแล้วก็ลบเขา ส่วน ลบสองมันอยู่ข้างล่างอยู่ทั้งคู่อ่ะก็เขียนอยู่ข้างล่างต่อไปแล้วก็ห้ากับสี่สองตัวนี้มันคูณกันอยู่ห้ากับสี่ก็ต้องเอามารวมกัน แล้วก็เขียนให้มันเบ็ดเสร็จ อันนี้ก็กลายเป็นสามกำลังสาม คูณกับอันนี้ก็เป็นห้ากำลังสาม อ่าส่วนข้างล่างก็คือลบสอง กำลังเก้า โอเคจบ